เปิดข้อมูลใหม่ลุงพลจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันในวันนี้แต่วันข้างหน้าลุงพลยังมีสิทธิ์ถูกถอนการประกันก็ได้กฎหมายว่าไว้ว่ายังไงแล้วมีหลักฐานจากแม่น้องชมพู่ ไปบอกว่าลุงพลเนี่ยไปข่มขู่พยาน เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ อาจถึงขั้นต้องนอนคุกในคืนนี้ ผลจะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไงวงในเขาว่ากันยังไงติดตามครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรผ่านพ้นไปสำหรับการประชุมรัฐสภาที่ไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนเตรียมตัวกันไว้นะครับวันที่ 7 มิถุนายนนี้จะมีการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วทั้งประเทศ ใครที่จองคิวหมอพร้อมกันไว้แม้หมอจะไม่พร้อมแต่จังหวัดท่านพร้อมท่านก็จะได้ฉีดอย่าลืมไปติดตามนะครับเขาบอกว่ามีการส่งมอบวัคซีนกันหลายล้านโดสแล้วและเตรียมที่จะระดมปูพรมกันฉีดยังไงตอนนี้นะครับ ในกรุงเทพมหานครการไปเดินตามห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าเป็นส่วนหนึ่งของการแพร่ระบาดไม่น่าเชื่อนะครับว่า ห้างที่ขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเนี่ย จะเป็นจุดกระจายเชื้อ ผมเนี่ยเข้าใจว่าเฉพาะห้าง ที่แบบไปช้อปปิ้งไปกินกันเฉยๆถึงจะเป็นจุดกระจายเชื้อห้างที่เป็น ขายของประดับบ้านขายของต่อเติมบ้านก็โดนด้วยครับกับเขางานนี้นั่นแสดงให้เห็นว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครจุดใดก็ตามที่มีคนเยอะแยะ ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรไป แม่ เดี๋ยวยังไงนะครับติดตามกันดูแต่ละจังหวัดว่าจังหวัดท่าน ได้ฉีดวัคซีนหรือไม่แต่วันนี้ครับจะฉีดไม่ฉีดมีคนหนึ่งนะครับที่ น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าจะต้องติดคุกติดตารางหรือเปล่าในขณะที่ผมกำลังจัดรายการ YouTube เพื่อบันทึกเทปอยู่ตอนนี้นะครับ นายชยพลวิภายังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูกันว่ากฎหมายนะ ที่จะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันหรือจะมีการถอนประกันเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ครับเล่าเรื่องในการ ตำรวจสภ.กกตูม เอาตัวนายชยพลวิภาหรือลุงพลเนี่ยนะครับฉายาเขานะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ช่วงสายๆของวันนี้แล้วทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็เอาเงิน และเตรียมโฉนดที่ดินอีกเป็นหลักล้าน รวมทั้งสิ้นเนี่ย2 ล้านกว่ามูลค่านะไปเพื่อเตรียมที่จะใช้ประกันตัวเบ็ดเสร็จสุดท้ายตัดสินใจวางเงิน 500,000 บาทในการประกันตัวลุงพล ในระหว่างการประกันตัวก็พบว่าแม่ของน้องชมพู่ เนี่ยมาทำเรื่องคัดค้านการประกันตัว ก็คือกลุ่มหนึ่งไม่อยากให้นายชัยพลเนี่ยได้รับการประกันตัวเขาก็เลยเป็นและเขาเป็นผู้เสียหายทางนิตินัยเป็นแม่ของเด็กหญิงชมพู่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเขายื่นเข้ามา ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ายื่นเข้ามาคงไม่ได้มีการสืบพยานไม่ได้มีการตัดสินอะไรกันปรากฏไม่ใช่อย่างนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ทนายตั้มเล่าว่านะปรากฏว่าศาลท่านไต่สวนครับศาลท่านให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายท่านเรียกมาไต่สวน วันนี้แม่น้องชมพู่เนี่ยเตรียมพยานมา 4-5 คน เตรียมมาทำไมเตรียมมาเพื่อบอกให้ศาลฟังว่าลุงพลหรือนายชัยพลวิภาเนี่ย เป็นคนที่ไปคุกคามข่มขู่พยานหากให้ประกันตัวออกมาข้างนอกเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน แม้สิ่งเหล่านี้นี่ดูจะเป็นประเด็นทางข้อกฎหมายนะไม่น่าเชื่อว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ยจะมีความรู้ขนาดนี้แต่เอาล่ะณตอนนี้ทั้งผู้ต้องหา เป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับลุงพลและผู้เสียหาย ต่างฝ่ายต่างก็มีทนายความให้คำปรึกษาอยู่ไม่อย่างนั้นยื่นแบบนี้ไม่ได้ เป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้ครับประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา106ในการที่ศาลท่านจะวินิจฉัยว่าจะปล่อยหรือจะไม่ปล่อยท่านดูจากอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับดูข้อหาครับ 1. ความหนักเบาแห่งข้อหา อันไหนหนักอันไหนเบาเอาถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตมันก็ข้อหาอุกฉกรรจ์นะ ในข้อหาที่ตำรวจ แจ้งข้อหากับลุงพล3ข้อหาเนี่ยนะ3ข้อหาเนี่ยข้อหาแรกพรากผู้เยาว์อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ข้อหาที่2เนี่ยคือข้อหาที่พีคมากคือข้อหาความผิด306ทอดทิ้งให้เด็กอายุกว่า9ขวบน้อยกว่า9ขวบ ไปจากตนและทำให้เด็กเสียชีวิต คดีอัตราโทษสูงถึง15ปีส่วนข้อหาสุดท้ายคือการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าตำรวจเอาส่วนเนี้ย มาใช้ในการคัดค้านการประกันตัวหรือไม่นะเพราะส่วนนี้น่าสนใจมากทีนี้ครับอย่างที่2ที่ศาลท่านจะดูนะครับว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว ก็คือพยานหลักฐานที่ปรากฏ ว่ามีเพียงใดคือถ้าพยานหลักฐานแน่นหนาฟังแน่นหนาระดับหนึ่งและเชื่อว่าเนี่ยน่าจะกระทำผิดแน่ๆน่าจะฆ่าน้องชมพู่แน่ๆศาลไม่ให้ประกันครับ เพราะงั้นการประกันตัวในวันนี้เนี่ยบอกอะไรหลายๆอย่างเบื้องต้นแต่ยังไม่ตัดสินนะแต่บอกอะไรหลายๆอย่างที่มีนัยยะมากๆอย่างที่3ครับพฤติการแห่งคดีเป็นอย่างไรรายละเอียดของคดี อุกฉกรรจ์ไหมสะเทือนขวัญไหม ฆ่าเด็ก3ขวบเนี่ยให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเพราะตำรวจเชื่อว่าเขาทำนะ เพราะตำรวจเชื่อว่าเขาทำนะเพราะงั้นเนี่ยไม่รู้ศาลจะมองยังไงและข้อ4ครับ เชื่อถือผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันได้เพียงใดก็คือปกติเราจะเห็นใช่ไหมครับไอ้คำว่าเชื่อถือเนี่ยหมายถึงว่าข้าราชการระดับสูงนักการเมืองท้องถิ่นที่มีตำแหน่งสสสว ถ้าสสสวมาประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยมักจะได้รับการประกันง่ายนะเพราะตำแหน่งเป็นถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ถ้าไม่มีคนรู้จักเป็นสสสวก็ใช้เงินสดครับถ้ามีเงินนะสมัยก่อนลุงพลป้าแต๋นไม่มีเงินแต่ตอนนี้มีเงินแล้วนะก็วาง 500,000 วาง 500,000 ไปเนี่ยนะสำหรับข้อหานี้ อย่างที่5นะครับผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่อันนี้เป็นศาลจะต้องวินิจฉัยนะว่าคดีเนี้ยนายชัยพลเนี่ยถูกจับกุมที่โดยพฤติกรรมนะถูกจับกุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มามอบตัวนะถูกจับกุมและก็ถูกส่งกลับมาที่สผอ.ในพื้นที่ที่จังหวัดมุกดาหารถือว่าหลบหนีหรือไม่เพราะว่าถ้าบอกว่าหลบหนีเนี่ย ส่วนใหญ่ศาลไม่ให้ประกันหรอกครับตามตัวยากครับ ตามตัวยาก แต่เอาละส่วนหนึ่งนายชัยพลนี่ก็เป็นบุคคลมีชื่อเสียงแล้วนะผมว่าเขาไม่หนีหรอก แต่อาจจะถอยไปตั้งหลักเท่านั้นเอง อย่างที่6ครับภัยอันตรายหรือความเสียหายที่เกิดจากการปล่อยชั่วคราวมีเพียงใดนี่แหละครับข้อที่6เนี่ยประเด็นที่แม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับเขาเอาพยาน4 ถึง 5 ปากไปเบิกความให้ศาลไต่สวนในวันนี้บอกว่าลุงพลเนี่ยไปข่มขู่คุกคามเขา ทำให้เขามีความหวาดกลัวถ้าเกิดว่าให้ลุงพลประกันตัวมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่จะทำนะครับ ในกลุ่มเพื่อนๆทนายก็มีการคุยกันนะอย่างของทนายเจมส์เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าแค่มายื่นเนี่ยนะอันนี้มุมมองทนายเจมส์นิติธรแก้วโตคือพวกผมจะมีกลุ่มไลน์รับคุยกันอยู่นะของกับพวกตั้ม พวกพี่เจมส์พวกทนายรัชพลทนายเกิดผลก็จะมีพี่โจ้ด้วยนะมีกลุ่มไลน์คุยกันเขาก็มองว่างี้เขาก็มองว่า ถ้าเกิดว่าแม่น้องชมพู่แค่พาพยานมาพูดแค่นี้ศาลไม่น่าจะรับฟังเพราะว่ามันยังไม่ใช่เป็นการข่มขู่คุกคามที่เป็นความผิดทางกฎหมาย ข่มขู่ทางกฎหมายหมายถึงว่าขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายนะครับขู่ว่าจะฆ่าขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายเป็นต้นถ้าอย่างเงี้ยศาลจะไม่ให้ประกันแน่นอน ต้องถามว่าพยานที่มาเบิกความของคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย ขนาดนั้นไหม อย่างสุดท้ายนะครับในกรณีที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยอย่างที่7นะครับในกรณีที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยต้องขังตามหมายศาลถ้ามีคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการโจทก์หรือผู้เสียหายแล้วแต่กรณีศาลพึงรับประกอบการวินิจฉัยได้นั่นก็คือผู้เสียหายเขายื่นมา ตามปวิทยามาตรา106ผู้เสียหายยื่นมาตามอนุที่7ยื่นมาขอคัดค้านการประกันตัวศาลก็ต้องวินิจฉัยก็คือเป็นกรณีที่ทั้งตำรวจ ทั้งผู้เสียหายยื่นคัดค้านการประกันตัวทั้งคู่สุดท้ายก็เป็นดุลยพินิจของศาลท่านว่าจะให้ประกันหรือไม่โดยอาศัยหลัก7อย่างที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่วันนี้นะ ถ้าลุงพลจะไม่ได้ประกันตัวผมว่า ส่วนหนึ่งก็คือเพราะข้อหาด้วยข้อหาหนักนะครับที่โดนตั้งมาเนี่ยเพราะว่าทำให้เด็กเสียชีวิตจากการทอดทิ้ง ข้อหา หลบหนี ก็อย่าลืมนะครับว่าโดนจับที่สตช.ไม่ได้รับการมอบตัวนะครับโดนจับนะครับในบันทึกนะครับ พนักงานสอบสวนค้านประกันผู้เสียหายค้านประกัน4อย่างเนี่ยนะครับ4อย่างเนี่ย อาจจะทำให้ศาลท่านไม่ให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาก็ได้นะอ่ะล่าสุดจะ4 โมงแล้ว เขาได้รับการประกันตัวยัง ไม่มีออกมาใช่ไหมตอนนี้ ผมว่าตอนนี้หลายๆคนก็ยังรออยู่นะ ศาลท่านยังไม่ลงพิจารณาเลยนะนี่ตั้มก็ส่งไลน์มาบอกนะเนี่ยส่งมาก็ยังไม่ได้รับการพิจารณาเลย น่าจะประมาณ4 โมงเย็นคือวันนี้นะครับถ้าประกันตัวไม่ทัน4 โมงเย็นเนี่ย หรือศาลไม่ให้ประกันเนี่ย ต้องไปประกันอีกทีวันจันทร์แล้วนะครับเพราะว่าศาลอุทธรณ์จะสั่งมาใหม่ก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย ยังไงก็ตามนะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้ กับ ผู้เสียหายนะครับให้หาความจริงให้เจอว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่ขึ้นไปเสียชีวิตบนเขาเพียงคนเดียวร่างกายไม่ได้สวมเสื้อผ้าใครกันแน่ที่เป็นคนทำให้เธอตาย อย่างน้อยๆครับเราตัวผมเองก็เชื่อว่าเด็กไม่น่าจะเดินขึ้นไปเองตรงจุดนั้นได้นะ แม้จะมีหลายคนพยายามบอกว่าเดินได้ก็ตามแต่มันโอกาสมันน้อยมากๆเลยนะมันน้อยมากๆเลยนะถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจไว้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ
ใครๆก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ 2,999 บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
087-711-2224